สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับพีเตอร์ไฟครับผมตอนนี้กาอยู่ที่สยามสแควร์นะครับก็วันนี้เดี๋ยวพีเตอร์แมนครับเพราะมีคนมามาท้าต่อยท้องครับรอบนี้ร่างกายกำยำหนัก,กพอๆกันเลยนะครับผมแล้วก็กล้ามใหญ่กว่าเยอะด้วยนะครับแต่รอบนี้ผมว่าน่าจะเป็นคู่ที่มันและสูสีสุดของพีเตอร์แมนเลยนะครับผมว่านะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเรามานี่เลยดีกว่าสวัสดีครับโอ้โหนี่ เบนครับพี่เบนเบนจะมีหนูดูแต่ก้ามเนื้อเท่าเนี่ยฮารลิเบอร์ช็อตถ้าใครมีเหตุการณ์นี้ก็ลองใช้ดูได้ครับตัวสูงไล่ไล่กันนะครับผมแล้วก็มก้ามเนืออแล้วแบบว่าคนเนี้ยกูบิ๊กแมทผู้บิ๊กแบทของช่องให้เลยนะคผมเฮ้เดี๋ยวเราใส่ถ่ายท้องเดี๋ยวถอดเดี๋ยวจะหาเตือนคภาพเดิมผมไม่คไปดีบรรยากาศคนนี้มีคนรอดูเพียบเลยฮะ มากลัวกันหรการเียวเาายไกัไม่รู้เื่ตอนนี้พูดภาอะไรก็ไม่รู้นะไม่เรียมกับพิธีกรเลยพิธีกรเขาไม่เป็นภาษาอังกฤษ เอาลเลยฮะมามาเดี๋ยวเริ่มกอนเลยครับผมคุณเป็นเริ่มก่อนเลยครับผม ันท <aría> okay. okay ี่สองโอเคครับผมกาะแตกไปครับได้หรบผมขอบคุณนะครับผมก็พูดแท้จริงคนที่สิบนะครับคุณเบนนะครับผมตรงเป้ามากเลยครับตรงเป้ามากเลยเมื่อกี้เขาคุยอะไรก็ไม่รู้ว่าผมฟังไม่รู้เรื่องโอเคก็ับสอบมัดตรงเป้าแป๊ะทุก พยายามีนตอนนี hmm. mm ้แ hmm. ต um, so ่ผมไปโดนนี so ่ไม่เป็นไรครับแต่คว่าัมความตาอะไรแบบความความชื่นชมกันนะครับแล้วผมว่าแรกก็ขอบคุณคุณเป็นต้องยอมรับจริงๆครับในทีพยายามเต็มที่เอาแรงของเป้าดีมากเยี่ยมสุดยอดต้องยอมรับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็อ่า ฝากท่านางคุณไปติดตามมันไปได้นะครับอ๋อผมสอนฟิตเนสอยู่ Tik Tok อกเบนจามินเคฟิตนะครับยังไงก็ช่วยติดตามด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมแล้วยากแข่งต้องไปเรียนกับพี่เขานะครับเพราะว่าพี่เขาเด่นดีได้เท่าไหร่แต่ประมาณ200ครับผมต้องเข้าไปเรียนกับพี่นาแล้วนะครับลิฟเตอร์สนใจอยากต่อยมันนั่นนู่นนี่นี่โอเคครับก็ขอบคุณทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็เนนะบก็ขอบคุณสถานที่ เราสยามกาแฟนะครับที่ให้าหานที่เราใช้ถ่ายคอนทาคอนเทนต์นะครับผมก็ใครอยากจะมาเดินช้อปปิ้งมาเดินที่เรามาเดินถ่ายเลื่อยวยก็มาที่นี่ะครับผมสยามกาแฟนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าคุณ่อพูดถ้าชิ่นผลิตภัเป็นใครเราติดตามชมนะครับผมคือแม่นมากครับตัวตรงเป้าที่จุดก่อนแป๊ะเป๊ะทั้งสองหมัดเขาเขาเก่งจริงครับผมต้องรู้เขามีพื้นฐานมวยมาก่อนเราเราไม่มีเตี้ยมกันมาก่อนหมัดหลักแล้วก็ตรงเป้า ไม่แปลกใจดิโรามาสายดิขครับขอบคุณครับขอบคคครับโอ้นี่กนต่าจเอร์ได้แมได้แผลเนี่ยวดยอร์้แมได้แผลเนี่ยวเดี๋ยวคุณมาดูจูเตอร์ได้แผลเราบนี่อะไรนะโอ้เงป้ครับงป้าเยวผมรู้ไจ้าไมจ้าอ๋อครับ เดี๋ยวผมตรงเล่นเมื่อกี้เข้าไปนีดินได้พาตัแ <Wars> ต <into> ่สะาเลยครับผมยงจุกอยู่เลยเนี่ยพี่ไปหนเนี่ยผมจะรอขอบคุณที่มารวกันนะครับ